สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า พระอาจารย์พระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อาราธนาศีล 5 พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายกองบุญรัตนบุปผามหามงคล พิธีกดปุ่มรัตนชวาลามหามงคล เพื่อเปิดไฟส่องสว่างณแท่นบูชาข้าวพระ ซึ่งประธานกดปุ่มคือกัลยาณมิตรพรพันธ์ ยานากิ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพรพันธ์ ยานากิ กัลยาณมิตรมุกดา ซูซูกิ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล พร้อมทั้งพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต โดยผู้แทนนำกล่าวอุทิศส่วนกุศลและกล่าวคำอธิษฐานจิตคือกัลยาณมิตรวสุการ ฟูจิกิ กัลยาณมิตรชฎารัตน์ คาโต้ จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีบูชาข้าวพระครับ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนประจำเดือนเมษายนสำหรับประธานบุญพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ คือกัลยาณมิตรพรพันธ์ ยานากิ กัลยาณมิตรจันเพ็ญสุรสร กัลยาณมิตรมิซึกิ ฮิกาชิโอะ ส่วนผู้แทนกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่านะครับ คือกัลยาณมิตรวสุการฟูจิกิ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษาและกล่าวคำอธิษฐานจิตคือกัลยาณมิตรอารี ซาคุมา กัลยาณมิตรชาลิสา มิตะ กัลยาณมิตรชฎารัตน์คาโต้ ผู้แทนนำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมคือกัลยาณมิตรมุกดาซูซูกิ กัลยาณมิตรสุกัญญา พุ่มจันทร์ กัลยาณมิตรสมคิด โคดะ จากนั้นประธานทอดผ้าป่า ประธานรองและสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายกองบุญทอดผ้าป่าและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ครับ ส่วนในภาคเย็นเป็นพิธีบูชาสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยประธานจุดประทีปเอกบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารคือ กัลยาณมิตรพรพันธ์ยานากิ ซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระคุณของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ที่ท่านได้ค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ